สวัสดีครับร้านกำปั่นจักรยานไฟฟ้าคลิปนี้นะครับร้านกำปั่นจักรยานไฟฟ้ามาแนะนำสกูตเตอร์ไฟฟ้าสกูตเตอร์3ล้อไฟฟ้านะครับรุ่น T2 แล้วก็รุ่น T3 รุ่น T2 เนี่ยก็หมายถึงว่า มีที่นั่ง2ที่นั่ง สามารถนั่งได้2ที่นะครับแล้วก็รุ่น T3 เป็นรุ่น3ที่นั่งเดี๋ยวเรามาดูรุ่น T2 กันนะครับรุ่น T2 เนี่ยเน้นความกระทัดรัดแล้วก็คล่องตัว วงเลี้ยวของรุ่น T2 เนี่ยนะครับแคบๆบริเวณขนาดนี้ นะครับสามารถเลี้ยวกลับรถได้เลยเดี๋ยวผมทดลองขี่ให้ดู นี่สบายมากครับ วงเลี้ยวแคบมาก แล้วก็สามารถถอยหลังได้ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูเบาะนั่งของตัวรุ่น T2 นะครับรุ่น T2 เนี่ย สามารถนั่งได้2ท่านนะครับแล้วก็มีที่วางขาสำหรับเด็กสมมุติว่าเรามีเด็กอายุประมาณ 4-5 ขวบนะครับขาเขาจะวางไม่ถึงตำแหน่งตรงนี้นะครับเราก็จะให้เขาวางตรงนี้ ก็จะมีที่วางขาแบบพับได้มาให้ นะฮะเด็กก็นั่งนี่แล้วก็วางขาที่นี่ ก็สามารถพับเก็บได้ นะครับแล้วก็แบตเตอรี่เป็นแบบ 48 โวลต์ 12 แอมป์นะครับ48 โวลต์ 12 แอมป์ สามารถทำความเร็วได้อยู่ในช่วง 30-40 กิโลเมตรระยะทางก็อยู่ในช่วง 20-30 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับน้ำหนัก รุ่นนี้แบตเตอรี่เนี่ยเป็น 12 แอมป์ก็จะทำให้น้ำหนักของแบตเตอรี่เนี่ยไม่เยอะนะครับ คนที่อยู่อพาร์ตเมนต์หรืออยู่แฟลตเนี่ยสามารถใช้ได้ คือสามารถที่จะยก แบตเตอรี่ ออกไปชาร์จได้นะครับ หรือว่านักศึกษา มหาวิทยาลัยที่อยู่หอนะครับก็สามารถซื้อไปใช้งานได้ น้ำหนักไม่มากครับแบตเตอรี่น้ำหนัก10 กว่ากิโล มอเตอร์เป็นขนาด 500 วัตต์นะครับ มอเตอร์จะอยู่ด้านล่างของตัวรถ เป็น แบบ เพลาขับแบบ รถ ปิกอัพนะฮะ ทีนี้เรามาดู สามล้อไฟฟ้ารุ่น T3 นะครับ รุ่น T3 เนี่ยก็คือมีความสามารถ นั่งได้ถึง 3 ท่านนะครับ 3 ท่านยังไง อ้าวเมื่อกี้บอกว่านั่งได้ 3 ท่าน แล้วทำไมมีเก้าอี้เดียว เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอีก 2 เก้าอี้เนี่ยเขาแอบอยู่ที่ไหน วิธีจะนั่ง 3 คนก็คือเราจะมีกลุ่มปรับ สำหรับเลื่อน เบาะออกไปนะครับ แล้วก็ ยกเบาะ อันนี้ขึ้นมา อันนี้ตอนนี้เราก็จะได้เป็น2ที่นั่งสำหรับผู้ใหญ่นะครับ นั่งได้2ท่าน นะครับ แล้วก็จะมีที่นั่งที่3สำหรับเด็ก นะครับ เป็น3ที่นั่งแล้ว หรือว่าจะ2ที่นั่ง แบบนี้ สามล้อไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ เป็นมอเตอร์แบบ brushless 500 วัตต์ แบตเตอรี่ 48 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ จะทำความเร็วได้อยู่ในช่วง ประมาณ 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางเนี่ยจะวิ่งได้ค่อนข้างไกลนิดนึง เพราะว่าความจุแบตเตอรี่สูง นะครับ วิ่งได้ประมาณ 40-50 กิโลเมตร เรามาดูที่ด้านท้ายของตัว สามล้อไฟฟ้านะครับ รุ่น T2 แล้วก็ T3 ความกว้างของฐานล้อของสามล้อไฟฟ้า 2 ตัวเนี่ยนะครับ ต่างกันแค่ 5 เซนติเมตรนะครับ เป็นรถสามล้อไฟฟ้าอัจฉริยะทั้งคู่นะครับ คำว่าอัจฉริยะเนี่ยหมายถึงว่าคนขี่ ก็เป็นคนอัจฉริยะ ตัวรถเองก็อัจฉริยะ ก็คือขึ้นไปนั่งได้เลยครับ มันไม่ล้ม มันเก่งครับ มันดูแลตัวเองได้ ด้านหลังของรถนี่นะครับ ก็จะมีตะกร้าใส่ของ มีตะกร้าใส่ของรุ่นนี้ก็จะมีตะกร้าใส่ของนะครับ ทั้งสองรุ่น มีฝาปิด มีไฟเลี้ยว ไฟท้ายแล้วก็ไฟเบรกนะครับทั้งสองคัน อันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวไฟท้ายแล้วก็ไฟเบรกเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ว่าเขาทำงานยังไง มอเตอร์ของรถเพลารถ ก็จะอยู่ด้านหลัง อันนี้มอเตอร์ก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ มีระบบการสะเทือนเป็นโช้คอัพ คันนี้จะเห็นชัดเจนนะครับ ส่วน T3 ก็จะอยู่ แอบอยู่ด้านหลังไฟนิดนึง มีระบบการสะเทือนทั้งคู่นะครับ เป็นการสะเทือนหน้าหลัง ไม่ต้องกลัวสะเทือนครับ รถทั้งสองรุ่นนี้ขี่แล้วนุ่มนวล นะครับ มาดูไฟกันนะครับ ไฟเดี๋ยวเราดูจากตัว T2 ก่อน ไฟเลี้ยว นะครับ เลี้ยวขวา ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายพอเราเปิดไฟหน้าปุ๊บไฟท้ายจะติด นะครับ ที่ไฟท้ายแล้วก็จะมีไฟเบรกด้วยนะครับ ไฟเบรกพอเรากำเบรกไฟเบรกจะติด นะครับ ปิดไฟหน้า มาดูคัน T3 นะครับ T3 ไฟเลี้ยวของ T3 อันนี้ไฟท้ายติดเลยเพราะว่าเราเปิดไฟหน้าไว้ ครับ แล้วก็ไฟท้าย แล้วก็ไฟเบรกเวลาเราบีบเบรก ไฟเบรกก็จะติด รถทั้งสองรุ่นทั้ง T2 แล้วก็ T3 จะมีเบรกที่เท้า นะครับสำหรับคนที่มืออ่อนแรงอย่างเช่นเด็กนะครับ เด็กเขาจะบีบเบรกที่มือไม่ค่อยไหว เพราะว่าต้องใช้น้ำหนักมือเยอะ หรือว่าคนสูงอายุ ซึ่งแบบมืออาจจะไม่ค่อยมีแรงบีบแล้ว ก็มาใช้เบรกที่เท้าได้ทั้งสองรุ่นนะครับ T2 ก็จะมีเบรกที่เท้าด้วย นะครับ เดี๋ยวเราขยับขึ้นมาดูหน้าปัดรถ ตัวหน้าปัดรถ ตัวนี้เป็น หน้าปัด บอกความเร็วด้วยดิจิตอลนะครับ ข้างบนนี้เป็นตัวบอกความเร็ว ตัวนี้เป็นตัวบอกระดับแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่จะขึ้นมา เขียวเต็มทั้งหมดนะครับ แล้วก็ค่อยๆลดไป แต่ข้อสังเกตของรถที่เป็นแบตเตอรี่ตะกั่วนะครับ เราแนะนำว่าถ้าแบตเตอรี่หายไปแค่1ขีดนะครับ สีเขียวนี่หายไปแค่1ขีด ให้ทำการชาร์จแบตเตอรี่ได้เลย อันนี้จะบอกความเร็วแบบตัวเลข เดี๋ยวเราให้ความเร็วขึ้นดูนิดนึง รถถ้ายกล้อหนึ่งข้าง ทีนี้เรามาดูสวิตช์ต่างๆนะครับ สวิตช์ด้านขวามือที่เราเห็นว่าเป็นตัว D และตัว R D นี่ก็คือ drive เดินหน้านะครับ ส่วนเวลาเรากดถอยหลัง เราจะได้ยินเสียงสัญญาณเตือนนะครับ สัญญาณเตือนแบบนี้ก็คือสัญญาณถอยหลัง รถจะวิ่งถอยหลังนะครับ ถ้าบิดคันเร่งรถจะวิ่งถอยหลัง นะครับ แล้วก็เดินหน้า นะครับ ปุ่มล่างนะครับ ที่มีเลข 1 2 3 เป็นปุ่มสำหรับจำกัดความเร็ว จำกัดความเร็วมีประโยชน์เวลาเราขี่บนฟุตบาทเนี่ยเรากดไว้ที่ 1 รถมันจะไม่เร็วเกินไปถึงเราบิดคันเร่งสุดรถก็จะวิ่งด้วยความเร็วไม่เกิน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ step ที่ 2 จะวิ่งอยู่ที่ความเร็ว ไม่เกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง step ที่ 3 เป็นความเร็วสุดของเขาก็คืออยู่ในช่วง 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาที่ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายสวิตช์ตัวบนสุดเป็นสวิตช์เปิดไฟหน้า นะครับ เราจะเห็นไฟหน้าเปิด นะครับ สวิตช์ด้านล่างถัดลงมาจะเป็นสวิตช์ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวก็จะมีสัญญาณเตือนสัญญาณเตือนเนี่ยค่อนข้างจะเสียงดังนะครับ เป็นการเตือนให้คนรอบๆเราหรือคนร่วมถนนบอกว่าเรากำลังจะเลี้ยว หรือบอกว่าเรากำลังจะถอยหลัง ฉะนั้นเสียงเขาต้องดังพอสมควร สวิตช์ด้านนี้ก็เป็นสวิตช์แตร นะครับ มีกระจกมองหลังให้นะครับ แล้วก็ safety ทั้งหมดก็คือสวิตช์เบรกสวิตช์เบรกเนี่ยเวลาเราแตะเบรกไว้ สมมติเราแตะเบรกไว้นะครับ แล้วเราบิดคันเร่งรถจะไม่วิ่งนะครับ ทั้งที่เท้าด้วยนะครับ แตะเบรกไว้เนี่ยก็คือไม่ถึงกับตำแหน่งเบรกที่เป็นเบรกที่ล้อทำงานจริง ๆ ก็คือ สวิตช์ตัวนี้ทำงานปุ๊บก็จะตัดไฟทันที นะครับ ดูที่ไฟหน้าครับไฟหน้าจะมีไฟหรี่ด้วย ด้านหน้าเวลาเราไขกุญแจเราจะเห็นเป็นไฟหรี่ติดขึ้นมา เรายังไม่ได้เปิดไฟนะครับ พอเราเปิดไฟถึงจะเป็นไฟใหญ่แบบนี้ ทั้งสองคันอันนี้เหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันทั้งสองคันอันนี้ก็คือมีฟังก์ชันเหมือนกันเลย เปิดไฟมีไฟหรี่แล้วก็มีไฟใหญ่ สวิตช์การใช้งานก็เหมือนกับคัน T2 T2 กับ T3 ฟังก์ชันการทำงานหน้าจอเหมือนกันทั้งหมดนะครับ เรามาดู การใช้งานรีโมทนะครับรถ สามล้อไฟฟ้าทั้งรุ่น T2 แล้วก็ T3 เนี่ยจะมีรีโมทคอนโทรลมาให้เป็นใช้สำหรับระบบการขโมยและระบบสตาร์ทรถ วิธีการสตาร์ทรถด้วยรีโมทนะครับ เรากดเครื่องหมายสายฟ้า 2 ครั้ง เราจะเห็นรถตื่นขึ้นมานะครับ เราสามารถขี่รถได้เลยครับ โดยไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับ เดี๋ยวผมจะบิดคันเร่ง รถจะวิ่งเลยนะครับ วิธีการปิดคือกดปุ่ม กุญแจเปิดหรือปุ่ม unlock เปิดล็อก นะครับรถจะดับ ฟังก์ชันนี้นะครับ เราไม่แนะนำให้ใช้งานนะครับ โดยทั่วๆไปเวลารถซื้อ รถลูกค้าที่ซื้อรถกับเราเนี่ย เราจะแนะนำให้ลูกค้าใช้กุญแจนะครับ ในการไข นะครับไข เปิด แล้วก็ปิด เพราะว่าทุกครั้งที่เราใช้รถไฟฟ้าเนี่ยสมมุติเรามีเด็กไปด้วยนะครับ เราเปิดสวิตช์กุญแจแล้วเราไปจอดคุยกับใครก็แล้วแต่ ถ้าเด็กเขาเผลอมาบิดหรือว่าเพื่อนที่เราคุยด้วยมาจับอ้าวสบายดีไหมบิดคันเร่งปืดรถพุ่งไปเลยนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับฉะนั้นเวลาเราจอดรถปุ๊บเนี่ยเราก็ควรจะปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ดึงกุญแจออกมาถือเอาไว้นะครับฉะนั้นปุ่มที่ เป็นฟังก์ชันในการเปิดรถ นะครับจะทำให้เราเนี่ย ดับเครื่องรถค่อนข้างจะยากคือต้องควานหารีโมทแล้วก็กดปุ่ม unlock อย่างนี้นะฮะ วิธีการล็อกรถสมมุติเราเอารถไปร้านสะดวกซื้อนะครับหรือว่าไปตลาดเราก็สามารถกดล็อกรถได้โดยการกดปุ่มล็อก คือกุญแจปิดนะครับกดล็อก ถ้ามีคนมาโดนรถเรานะครับ รถเขาจะตื่นขึ้นมาแล้วก็ส่งเสียงร้องนะครับ ถ้ามีคนพยายามมาเข็นรถเรา มาเข็น ระบบไฟฟ้าเขาจะทำการ ล็อกรถเอาไว้นะครับ ล็อกรถ ไม่ให้เราเข็น ไม่ให้ขโมยเนี่ยเข็นไปได้ เนี่ย ไม่ยอมให้เข็น ถ้าเราจะให้เลิกล็อกนะครับเราก็กดปุ่ม unlock หรือว่ากุญแจเปิดเราก็จะหยุดล็อก